ช่วงโควิดแบบนี้หลายๆคนนะฮะต้องทำร่างกายตัวเองให้แข็งแรงมากที่สุด วันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้มีความแข็งแรงมากที่สุด แต่ใครจะไปคิดนะฮะว่าจริงๆแล้ว ระบบลำไส้ระบบขับถ่ายสำคัญมากๆเลย วันนี้ลองฟังข้อมูลจากคุณหมอนะฮะที่ท่านจะมาพูดให้เราเห็นความสำคัญของระบบขับถ่ายนะครับ วันนี้พูดคุยกับคุณหมอเดียพันโทนายแพทย์ธรณัฐกระต่ายทองอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งขอแนะนำเลยนะฮะท่านนี้เคยมีปัญหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ที่ระบบขับถ่ายนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไปคุยกับคุณหมอเดียด้วย
ค่ะ คุณหมอเดียใช่ค่ะ
นะฮะคุณแนทนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับคุณหทัยรัตน์
ค่ะ
สงวนศักดิ์ชัยสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถามคุณหมอเลยละกันว่าการสร้างภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยจะทำได้ยังไงเห็นว่าคุณหมอเนี่ยเน้นไปในเรื่องของเกี่ยวกับลำไส้ด้วย
ครับจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีนะครับเอาง่ายๆเลยการโดนการโดนแสงแดดก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับการออกกำลังกายให้โดนแดดเนี่ยคือไปสามารถสร้างวิตามินดีได้นะครับซึ่งวิตามินดีก็มีข้อมูลว่าสามารถช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิอีกวิธีหนึ่งคือสำคัญคือเรื่องของลำไส้เราเนี่ยแหละตัวสำคัญนะครับเพราะว่าภายในลำไส้เรามันจะมีแบคทีเรียนะครับก็เหมือนเหมือนคนมีทั้งตัวดีตัวไม่ดีแต่ที่สำคัญคือตัวดีคือโปรไบโอติกเนี่ยเป็นตัวสำคัญ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นภูมินะครับซึ่งมีงานวิจัยในต่างประเทศมากมายนะครับตีพิมพ์เป็นวารสารเป็นพันๆวารสารในแง่ของแบคทีเรียตัวดีที่สามารถกระตุ้นภูมิให้เราแข็งแรงขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ อืม
อืม P กับ Pro เราจะได้ยินกันเยอะ Prebiotic Probiotic มันต่างกันยังไงครับ
อ่าอันนี้สับสนกันพอสมควรนะครับ
อืม
ค่ะ
เอาง่ายๆพรีไบโอติกนะครับก็คือเป็นอาหารของแบคทีเรียนะครับพรีไบโอติกนี่
อืม
อาหาร
คือเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดี
ที่มีอยู่
ที่ดีใช่ครับเป็นเป็นอาหารเป็นอาหารเป็นอาหารสำหรับแบคทีเรียที่ดีต้องบอกอย่างนี้ฮะ
ในลำไส้เราแล้ว โอเค อ่า
พรีไบโอติกเนี่ยจะจัดเป็นในกลุ่มพวกเอ่อเขาเรียกว่าน้ำตาลโมเลกุลใหญ่ซึ่ง มนุษย์ใช้ไม่ได้นะต้องเป็นแบคทีเรียที่ดีเอาไปใช้นะ
ครับ อ๋อ
อืม
กับพวกไฟเบอร์
ครับ
นะครับอย่างเช่นพวกอินูลินนะครับซึ่งอินูลินก็มีในน้ำนมแม่อันนี้ก็เป็นพรีไบโอติก
ค่ะ อ
อืม
ส่วนโปืรไบโอติกก็คือแบคทีเรียที่ดี
ม ค่ะ
นะครับเป็นเขาเรียกจุลชีพที่ดีซึ่งสามารถก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของเรานะครับนะแล้วก็ส่วนพรีไบโอติกก็จะได้ยินอีกคำหนึ่งเหมือนกันก็คือคำว่า
ค่ะ
ฟอส
ครับ
เนาะคำว่า ฟอส ก็คือฟรุกโตโอลิโกไดแซคคาไรด์คือน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลโมเลกุลคู่ซึ่ง
อืม อ๋อ
แบคทีเรียที่ดีเอาไปใช้อ่า
ค่ะ
โอ
นั้นจะสับส้นระหว่าง Pre กับโปรไบโอติกนะครับ
ครับจุลินทรีย์ที่ดีเรามีอยู่ในลำไส้ของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะคุณหมอ
อืม
จริงๆมีแต่มันน้อยครับมันมีน้อยเพราะว่าอย่าลืมว่าเราทานทุกวันนี้เราทานอาหารที่ไม่ได้เป็นอาหารหมักที่ดีอ่ะ
อ๋อ อืม
อาค่ะ
นะครับอ่า นั้นเราก็จะไม่ได้ไม่ได้จุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของเอ่อตัวตัวจุลินทรีย์ที่ดีที่ว่าเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเอ่อรับประทานเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย มันจะส่งผลอะไรยังไงบ้างคะ
จากงานวิจัยในต่างประเทศพบว่าจุลินทรีย์ที่ดีหรือว่าโปรไบโอติกเวลาเข้าไปในร่างกายปุ๊บสิ่งที่สำคัญคือตัวโปรไบโอติกเนี่ยจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันมีผลในการที่จะไปกระตุ้นภูมินะครับเขาเรียกว่าเป็น immune modulator
ค่ะ
คือทั้งกระตุ้นแล้วก็ไป train ภูมิของเราว่าเอ๊ะอันนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมนะ
อืม
อาจะต้องจัดการกับพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะครับหรือว่าแบคทีเรียที่ไม่ดีต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจะส่งผลยังไงบ้าง
อืม
เช่น จะช่วยให้เราเอ่อขับถ่ายง่ายขึ้นไหม หรือจะทำให้เรารู้สึกเอ่อเขาเรียกอะไรคะ สดชื่นขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจะบอกว่าโรคหลายๆโรคนะครับรวมทั้งการติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่มาจากระบบลำไส้ของเรามีปัญหา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราได้โปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่ดีเข้าไปนะครับรวมทั้งได้อาหารให้เขาด้วยเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงโดยภาพรวมเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเอาง่ายๆเลยคือเรื่องการขับถ่ายก็จะดีขึ้นนะครับผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้คือระบบภูมิต้านทานเราก็จะดีขึ้น
ค่ะ อืม
อืมอันนี้คือที่คุณหมอแนะนำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยให้ข้อมูลก็คือบอกจุลินทรีย์ทั่วไปที่มีอยู่ในระบบลำไส้ของเราอยู่แล้ว
ครับ
พอเขาได้อาหารที่ดีซึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็ก
น้ำตาลโมเลกุลคู่น้ำตาลโมเลกุลใหญ่ซึ่งไม่ใช่น้ำตาลที่มนุษย์เอาไปใช้ได้ที่ที่เขาเรียกว่า
อ๋อ ครับ
FOS นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอฟโอ เอส ฟอส เนี่ยนะครับ
คือถ้าเขาได้ฟอสเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีประสิทธิภาพในการผลิตภูมิคุ้มกันให้เรามากขึ้น
ครับ เขาก็จะสามารถแบ่งตัวแล้วก็ที่เรียกว่าสร้างอาณานิคมในในลำไส้เราได้ดีขึ้น
อืม อืม
เออ
อ่า
ถ้าถ้าเห็นภาพก็คือเหมือนถ้ามีสิ่งไม่ดีเข้ามาเขาก็จะแบบยกกองทัพไปต่อสู้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เขาก็จะแบ่งตัวได้มากขึ้นครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ามัน
อืม
อืม
จะต่างกับน้ำตาลทั่วไปอ่าน้ำตาลจริงๆน้ำตาลทั่วไปถ้าในในการสอนของผมเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็จะบอกว่าน้ำตาลคือยาพิษ
เออเออ
อ่าใช่
อ่า
เออ
ทำให้เราเป็นเบาหวานในอนาคต
เพราะ
อืม
อะไรพวกนี้นะคะ
ใช่เพราะนั้นจะเป็นน้ำตาลที่มนุษย์ทานเข้าไปแล้วเรียกว่าก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีมันก็จะทำให้แบคทีเรียที่ไม่ดีตัวไม่ดีนะ
ค่ะ
ครับ
เติบโต
อ๋
อืม
อ่าซึ่งมันต่างกับตัวกลุ่มพวก
อ
อ๋อ
ของพรีไบโอติกซึ่ง
ค่ะ
เวลาทานเข้าไปปุ๊บมนุษย์ใช้ไม่ได้แต่แบคทีเรียที่ดีเอาไปใช้ได้ในการแบ่งตัวในการสร้างอาณานิคมครับ
อืม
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 เราจะสังเกตตัวเราเองได้ไงฮะคุณหมอว่าว่าเรามีเจ้าจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ในร่างกายเยอะขับถ่ายประจำทุกวันอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของการขับถ่ายนั่นเป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าวิธีการสังเกตง่ายๆคือใครที่แบคทีเรียในลำไส้ดีเนี่ย
ค่ะ
อืม
หนึ่งก็คือผิวพรรณดีแน่นอนนะ
อืม
ขับถ่ายดีนะครับหน้าตาสดชื่น
ค่ะ
นะครับแล้วที่สำคัญคือไม่ค่อยเจ็บป่วย
อ
อ๋
เนาะ
ื
อ
ม
จะเป็นหวัดภูมิแพ้อะไรจะไม่ค่อยเป็นอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าลำไส้แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
อืมเรากินอะไรถึงจะได้อาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราพวกนมเปรี้ยวโยเกิร์ต
ใช่ครับอันนั้นส่วนหนึ่งอันนั้นส่วนหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็น ferment food เขาเรียกว่าเป็นอาหารหมักนะครับซึ่ง
ค่ะ
ferment food เนี่ยเป็นตัวสำคัญนะครับในการที่ เติมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปนะครับแต่ว่าข้อสำคัญคืออย่างนมเปรี้ยวโยเกิร์ตเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันจะมีน้ำตาลที่ผมเน้นว่าน้ำตาลมันจะมีผล
อืม
นะครับ
อ่
อ๋อ
ทำกลายเป็นว่าทำให้แบคทีเรียไม่ดีเติบโตอ่า
า ค่ะ
อืมทีนี้เข้าเรื่องของคำศัพท์อาจจะฟังดูยากนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่เนี่ยเป็นข้อมูลวิชาการที่เราจำเป็นต้องรู้
ครับ
เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงคำว่า force
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมันยังมีคำว่า
ค่ะ
pro บวก prebiotic กลายเป็น synbiotic มันเหมือนกันไหมฮะคุณหมอฮะ
อ่าถ้าถ้ารากศัพท์ของทางกรีกเนี่ย
ค่ะ
ศัพท์พวกนี้มาจากทางกรีกนะครับ syn เนี่ยแปลว่ารวม
ค่ะ
นะครับเขาก็จะเอา โปรไบโอติกกับพรีไบโอติกมารวมกัน
ค่ะ
นะกลายกลายเป็นคำว่าซินไบโอติก
อืม
นะครับในการศึกษาทางการแพทย์พบว่าซินไบโอติกเนี่ยหรือการใช้ทั้งทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกเนี่ยพอเราบริโภคเข้าไปทั้งคู่เนี่ยมันส่งผลที่ดีนะครับต่อระบบลำไส้เรา แล้วก็กระตุ้นภูมิต้านทานของเราได้ดีกว่าทานเดี่ยวๆแต่ละตัวนะครับโดยเฉพาะสมมุติเราทานเฉพาะตัวพรีอย่างเดียวคือคือฟอสหรือว่าอินูลินหรือว่าไฟเบอร์พวกนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่มีตัวแบคทีเรียที่ดี
ค่ะ
นั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์
อืม
นะนั้นถ้าจะใช้ก็ต้องทานควรจะทานคู่กันนะครับ
อืมซึ่งมันแตกต่างจากที่เราเห็นตามท้องตลาดที่เขาบอกว่าอันนี้มีไฟเบอร์
อ๋อ
ครับ
เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีอันนี้มันต่างกันถูกต้องไหมฮะ
อ่า ต่างครับคือไฟเบอร์ก็ก็คือเป็นกลุ่มพวกพรีไบโอติกใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อืม
เข้าไปปุ๊บเอ๊ะมันไม่มีไม่มีแบคทีเรียที่ดี
ไม่มี อ่าค่ะ
มีแต่แบคทีเรียที่ไม่ดีเพราะเราไม่ได้บริโภคอาหารที่มีแบคทีเรียที่ดีคือโปรไบโอติกเข้าไป
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ได้เต็มที่
อ๋อ
เต็ม
อืม
ดีที่สุดก็คือทำให้เกิดกากใยแล้วก็ทำให้ขับถ่ายเป็นปกติแต่ไม่สามารถกระตุ้นภูมิได้อ่า
อ๋อซึ่งถ้าเราหวังผลเรื่องของภูมิ
หมายความว่าอ่า
ครับ
ใช่
เราก็ต้องไปซินไบโอติกที่มีทั้งพรีทั้งโปรรวม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
กันเลย
ใช่ครับ
ต้องกินทั้งสองอย่างรวมกัน้อืม
โอ
เพราะฉะนั้นการที่เราเติมทั้ง Pre และโพเนี่ยได้ประโยชน์กับร่างกายแน่นอนนะครับอืม
อืม ครับมันช่วยทำให้เราขับถ่ายดีด้วยไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวตัว Pre ก็ที่อย่างบอกก็คือมันเป็นน้ำตาลที่ย่อยไม่ได้พอย่อยไม่ได้ปุ๊บมันก็กระตุ้นการขับถ่าย
อืม
อืม
รวมทั้ง พวกอินูลินหรือไฟเบอร์พวกนี้ก็จัดว่าเป็นพรีไบโอติกก็ทำให้เกิดกากใย
อ๋อก็คือได้ผลคือนอกจากเรื่องของขับถ่ายอันนั้นได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยก็คือไปช่วยเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานในร่างกายเราด้วย
อ่า ใช่ครับ
อืม
คุณหมอคะถามนิดนึงส่วนตัวเลยคือตอนนี้โอมีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยเยอะมากถ้าเกิดโอจะกินซินไบโอติกโอติกเนี่ยนะคะโอจะต้องใช้ระยะเวลาในการรับประทานเข้าไปเนี่ยนานแค่ไหนคะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยเอาเอาเรื่องปัญหาของโอก่อนเลยคือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนไทยมักจะมีปัญหาคือแพ้นะครับแพ้นมวัวแพ้ข้าวสาลีแล้วก็แพ้ไข่
ค่ะ ค่ะ
ลองหยุดสามอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทานซินไบโอติกเข้าไป
ค่ะ อ่า
โดยปกติแล้วประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนก็จะเห็นผลแล้วครับว่าทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น
อืม
สิวลดลงนะอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
ค่ะ
อืมสองสามเดือน
ไม่ฮะสองสองสัปดาห์ถึงหนึ่ง
สองอาทิตย์ ถึงหนึ่ง
อ๋อสอง
เดือน
เดือน
อาทิตย์อ๋อ
ถึงหนึ่งเดือนก็จะเริ่ม
ค่ะ
อ๋อ
เห็นผลนะครับ
อืมแล้วเรื่องระบบความแข็งแรงของร่างกายเหรอฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่าเอ๊ะจากเดิมเป็นภูมิแพ้บ่อยๆเป็นหวัดบ่อยๆก็น่าจะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
อืมก็จะค่อยๆดีขึ้นซึ่งแต่ละคนเนี่ยระยะเวลา
ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนกันแล้วก็อยู่ที่การบริโภคอาหารที่ที่เป็นตัวเสริมด้วยครับนะว่าเอ๊ะเราจะเติมโปรกับ
ค่ะ
พี เข้าไปยังไงนะครับ
อืมอาหารที่มีพวก
อ๋อ
พี กับโพเยอะๆเราต้องไปเน้นกลุ่มไหนฮะ
อาหารที่สำคัญคือเป็นกลุ่มเรียกฝรั่งเรียกว่า fermented food อ่า ferment food ก็คือเป็นอาหารหมักแต่
อืม
อืม
หมักด้วยจุลินทรีย์ที่ดีและมีคุณประโยชน์อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายอย่างเช่นกิมจิอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่าโอเค
อ่าหรือว่าโยเกิร์ตบางอย่างที่ไม่มีน้ำตาลนะครับต้องดูดีๆที่ผมเน้นว่าต้องไม่ใช่น้ำตาล
อ๋อค่ะ
คือไม่มีน้ำตาลคือจืดเลยเหรอฮะ
อ่าจืดเลยจืดเลย
จืดเลยจะดีกว่าที่บอกน้ำตาลน้อยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
เอ้ย ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอกิน synbiotic ดีกว่าคุณ ดิฉันขอไม่กินโยเกิร์ตดีกว่า มันไม่น่าจะอร่อยนะคุณเป้
เอออ่ะเอาเป็นว่าในเบรกนี้นะครับเราได้ฟังข้อมูลทางด้านวิชาการจากคุณหมอนะฮะซึ่งคุณหมอก็มาแนะนำเลยนะฮะว่าเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าลองฟังจากคนที่เขามีประสบการณ์ตรงในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกแล้วก็สุดท้ายมาปรึกษาคุณหมอเดียคุณหมอก็แนะนำแล้วก็ไปปฏิบัติตามผลที่ได้เป็นอย่างไรนะฮะช่วงนี้ขอบคุณคุณหมอเดียก่อนนะฮะขอบพระคุณ
ครับผม ครับผมสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราพักกัน
ะ
สวัสดีครับ
ครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณเนสต่อครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมา ค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณเนสกันบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณเนสเนี่ยคือเคยมีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้ใช่ไหมคะ อยากให้เล่าถึงปัญหานิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ได้เลยก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณหมอพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่บอกว่าภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เริ่มต้นที่ลำไส้เนทบอกเลยว่า confirm ว่าสิ่งนี้จริงมากๆเพราะว่าอะไรที่พูดได้เพราะว่าประสบการณ์ตรงค่ะ
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอย่างเนสเมื่อก่อนนะ เรื่องขับถ่ายเนี่ยตั้งแต่เด็กเราเป็นคนที่ถ่ายยาก
ค่ะ อืม
อืม
ยากถึงขั้นไหนยากถึงขั้นถ้าเวลาคุยกับใครเนี่ยสองสามวันเด็กๆ เด็กๆไปเลยนะ เนทเนี่ยเคยถึงขั้น ห้า วัน เจ็ด วันเป็นปกติ
อืม
แล้วเราไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่อันตรายแล้วน่ากลัว
ค่ะ
จนเราเริ่มอายุมากขึ้นแรกๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกก็แค่ทั่วไปเหมือนคนอื่นๆ ที่รู้สึกขับถ่ายลำบาก แล้วเวลาขับถ่ายทีนึงมันมันเหมือนมันอึดอัดอะ
อืมค่ะ
มันอึดอัดเพราะมันไม่หมด มันออกไม่หมดเสร็จเราก็ไม่สบายท้อง
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญเรารู้สึกแบบนี้จนหลังๆนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เนสบอกคือ เรามาสังเกตตัวเองตอนเด็กเนสเป็นเด็กที่ป่วยป่วยบ่อยมากอะ
เออ
ค่ะ
คือป่วยแบบวันเว้นวันวันเว้นวัน
เป็นยังไงฮะเป็นไข้ไม่สบายเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยเห
ใช่
อื
รอภูมิแพ้
ใช่ค่ะถูกต้องพี่เป้มันเริ่มมา
ม
อืม
จากแบบนั้น คือเป็นหวัดคัดจมูก เริ่มมีอาการไข้แล้วเราก็จะเป็นสลับจนเรารู้สึกเฮ้ยทำไมเราไม่ไม่แข็งแรงแบบนี้
ค่ะ
เชื่อไหมว่าตอนที่อายุมากขึ้นเนี่ยเริ่มมีอาการหนักขึ้นถึงขั้นเวลาอากาศเปลี่ยน
อืม
คืออย่างเช้าๆแบบนี้ถ้าเนทตื่นเช้ามาอย่างนั้นคือเนทไม่สามารถไม่สามารถอยู่ปกติอย่างนี้ได้นะคะเนทจะจามอัดชิวแล้วจมูกใช่
อืม อืม
อืม
มันจะมีชื้นๆตลอดเวลา
อืม
แล้วหนักๆขึ้นเนี่ยเริ่มมีน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วตาบวม
ค่ะ
อย่างนี้
อืม
โอ้โหเป็นหนักนะ
เลย เวลาจะไปที่ไหนเจอแอร์อย่างเงี้ย
เออ
พี่เป้คือทุกคนไหวไหมทีมงานถามอย่างนี้เลย ไหวไหม ไม่ได้เป็นอะไรคือเราอะเป็นจนชินไง
ค่ะ
อืม
อ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยรู้เลยคุณผู้ชมว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่สะสมอยู่ภายในลำไส้ คือลำไส้ลำไส้เราไม่สะอาดลำไส้เราเคลียร์สิ่งสกปรกไม่ได้
ค่ะ
มันก็สะสมไปเรื่อยๆ และที่สำคัญสุดนะคะ พอเนทได้มาเจอคุณหมอเดียเนี่ยเนทรู้อีกหนึ่งอย่างว่าจริงๆเนี่ยต่อให้เรากินอะไรแค่ไหนมีประโยชน์แค่ไหนบำรุงแค่ไหน แต่ถ้าลำไส้เราเนี่ยสกปรกไม่สามารถดูดซึมประโยชน์อะไรเข้าไปได้เลยนะ
อืม
ค่ะ
คือถึงขั้นนั้นมันก็เลยทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงอ่อนแอลงป่วยง่าย
อ๋อ
แล้วก็มีปัญหาต่างๆซึ่งอย่างตัวเนสเองพอเราเริ่มรู้ว่าเอ้ยมันเกิดมาจากลำไส้
ครับ อืม
ถามว่าเนสเคยลองไหมจุลินทรีย์หลายอย่างเคย เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ในวงการหนึ่งเราไม่อยากมีพุง
อ่า
เราไม่อยากแบบรูปร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เออ
เราไม่อยากมีกลิ่นปากกลิ่นตัวหรือรู้สึกผิวหมองอะ่ะ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากป่วยแบบนี้เราก็ไปลองมาหลายอย่าง
ค่ะ
ลองอะไรพวกไฟเบอร์อะไรพวกนี้เหรอ
แต่ว่า เป็นเป็นพวกจุลินทรีย์ค่ะแต่
อ๋อ
อืม
ว่าจะเป็นจุลินทรีย์อื่นๆก่อนที่เนจะมาเจอซินแล้วเรารู้สึกว่าจุลินทรีย์ที่เราไปเจอมามันไม่ใช่จุลินทรีย์สดต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าซินเนี่ยเขาจะเป็นจุลินทรีย์สดนะคะซึ่งตัวนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
ค่ะ
อืมอืมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะนี่อ่ะ
อย่างที่กล่องเนี่ย นี่จะเขียนไว้เลยนะคะว่าตัวนี้จะมีฟอสหรือว่า
อืม
เอฟ โอ เอส นะคะแล้วก็มีตัวโปรไบโอติกเหมือนอย่างที่คุณหมอเดียบอกเลยนะคะก็คือสิ่งที่เน้นย้ำนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมีฟอสที่สำคัญเลยมั่นใจได้เลยว่าจุลินทรีย์ที่ดีต้องส่งตรงถึงลำไส้ได้จริงๆ
ฟอสที่คุณหมอเดียบอกก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรานี่คือ
อาหาร ถูกต้อง
อืม
ฟอส
ใช่
อา
แล้วก็ข้างกล่องเนี่ยจะเขียนว่าโปรไบโอติกก็คือ
ใช่
อา
จุลินทรีย์ที่ดี
ใช่
ที่มันจะเป็นต่อร่างกายเรามากๆเท่ากับว่าตัวซินที่คุณเนสกินเข้าไป
ค่ะ
มันมีสองตัวนี้คู่กันเลย
ถูกทั้งโปรไบโอติกแล้วก็อาหารของโปรไบโอติกก็คือตัวฟอสนั่นเองแล้วพี่เป้
ค่ะ
อ๋อ
เชื่อไหมจริงๆนะคะต้องบอกว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในซินเนี่ยเป็นสายพันธุ์พิเศษด้วย
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นสายพันธุ์ top form เลยชื่อว่า บี ซี สามสิบ สายพันธุ์นี้ดียังไงคุณผู้ชมเขาจะทนความร้อนเขาจะทนความเป็นกรดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์ซินตัวนี้สามารถที่จะผ่านกรดเข้าไปในกระเพาะแล้วผ่านถึงลำไส้ได้เลยนะคะ
อืม โอ้
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าตัวฟอสตัวนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ส่งไปถึงลำไส้ถ้าคุณคิดภาพแบบนี้คิดดูว่ามันจะเกิดเรื่องของผลลัพธ์หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ต้องบอกเลยว่าอย่างตัวเนสที่ได้รับนะคะซึ่งอย่างตัวเนสเนี่ยเนสจะทานทุกวันก่อนนอน
อืม ครับ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าตัวซินของเราเนี่ยสามารถที่จะใส่ในน้ำเปล่าใส่ในอาหารนะคะใส่ในกาแฟกาแฟหรือว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำผลไม้ได้หมดเลยนะคะ
คือมันเป็นผงขาวๆ
ใช่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ไหม เออ
อ
นะคะ
ครับ
ืม
นี่เลยเวลาเราทานก็คือวันละหนึ่งซองก่อนนอนอย่างตัวเนสเนี่ยก็คือเชื่อไหมว่า
อืม
จะบอกยังไงดีถ้าไม่ลองเองจะไม่รู้
อืม
อย่างตัวเนสเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะเริ่มจากเรื่องของระบบขับถ่ายก่อน
อืม
เออ
เรารู้สึกเลยว่าเราสบายเราชอบเราขับถ่ายได้แบบสะอาดหมดแล้วมันรู้สึกไม่อึดอัดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มสังเกตอาการอาการภูมิแพ้อาการป่วยต่างๆเนี่ยพี่เป้พูดอย่างนี้อาจจะดูเหมือนเหมือนไม่น่าเชื่อแต่มันคือเรื่องจริงจากที่เนทเคยป่วยบ่อยๆใช่ไหมวันเว้นวันวันเว้นวัน
อืมอืมอืม ครับ อืม
ตอนนี้คือล่าสุดที่เน็ตป่วยแล้วเป็นภูมิแพ้เน็ตจำไม่ได้
อื
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าล่าสุดเมื่อไหร่คือเราเราตกใจไปเองเลยนะพอ
ม
ค่ะ
เรามานั่งนึกเราแบบเฮ้ยไม่ป่วยนานมาก
ร่างกายดีขึ้น
ไม่เป็นภูมิแพ้นานมากจนคนรอบๆตัวยังตกใจนะคะซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องพูดถึงว่าดีมากขนาดไหนอย่างเนสเนี่ยดีว่าแบบตกใจแล้วแต่ว่าคุณแม่ต้องบอกว่าคุณแม่เนสเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่นะคะคุณแม่เนี่ยจะมีปัญหาการขับถ่ายหนักกว่าเราเพราะอะไรด้วยสูงวัยนะคะหลายๆคนจะเป็นแล้วก็แม่เนี่ยก็เริ่มมาบ่นเนี่ยเห็นไหมแม่แบบหลังๆท้องอืดนะคะแล้วแม่เขาไม่ชอบเขารู้สึกว่าเขาเริ่มมีพุงป่องสังเกตอาการเริ่มมีกลิ่นปากกลิ่นตัวแล้ว
อืม อืม ครับ อ่า เออ
ค่ะ
ทีนี้ใครที่เป็นแบบนี้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะพอหลังจากนี้เมื่อล่าสุดเนี่ยเนทกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแม่ก็มาเล่าให้เนทฟังแม่แม่บอกว่า มันล่าสุดมันรู้สึกขับถ่ายดีอ่ะมันเป็น
อืม
อืม
ปกติท้องก็ไม่ค่อยอืดแล้วแล้วก็ที่สำคัญผลพลอยได้อันนี้คุณพ่อคุณพ่อชมคุณแม่บอกเหมือนได้เหมือนได้แฟนใหม่
ครับ อย่าง
อื
ผิวพรรณแม่ดีขึ้น
นั้นเลย โอ
ม
แม่ไม่เห้มือนคนที่วัยเจ็ดสิบสี่แล้วแม่ดูสดใสดูแบบผิวพรรณมันดีอ่ะอันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้
ค่ะ
เออ
นะคะและที่สำคัญมากๆเลยอย่างที่คุณหมอเดียบอกไว้ว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นยาพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวทำลายจุลินทรีย์ค่ะแต่ว่า
อืม
SYN ของเราไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญส่งตรงถึงลำไส้ได้เลยค่ะนี่เลยอย่างที่กล่องเราก็จะมีเขียนไว้อยู่แล้วว่า
อืม
no sugar add นะคะ
อ๋อ
ดังนั้นใครที่อาจจะมีการควบคุมเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำตาลที่ต้องเข้าสู่ร่างกาย
อืม
ครับ
ค่ะ
สามารถทานได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้คุณเนทมา The People Show คุณเนทต้องจัดโปรเอาแบบว่าให้แบบสั่งซื้อง่ายๆเลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
เออยังไง
<laughs> พูดอย่างนี้จริงๆปกติ SYN หนึ่งกล่องนะคะขายหน้าเว็บนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้ชม
เออ
แต่วันนี้คุณภาพอัดเต็มซองนะคะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมจะได้จุลินทรีย์นะคะที่ส่งตรงถึงลำไส้แน่ๆวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับโปรเรียกว่าส่งท้ายเก้าเดือนเก้า
โอเค
ค่ะ
จัดเซตพิเศษให้คุณผู้ชมเลยไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าดูนะคะหนึ่งกล่องไม่พอ
อืม
สองกล่องไม่พอสามกล่องก็ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม
เท่าไหร่เนี่ย
เราให้คุณไปแบบนี้เลย
เท่าไหร่
ห้าและหกกล่องไปเลยค่ะ
หกกล่อง
โอ
นี่
เลย
้
แบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในหกกล่องทั้งหมดนี้ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะวันนี้เราให้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์แรกลงทะเบียนมาทานตอนนี้เท่านั้นนะคะหกกล่องนี้เราให้คุณในราคา
อืม ครับ
สองพัน บาท
อ
เฉลี่ยืกล่องละสามร้อยสามสิบสามจาก
ม
เก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ถูกไปเยอะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าลดเกินครึ่งเกินครึ่งเลยคุณผู้ชมหยิบมือถือค่ะ
ค่ะ
เออ
และรีบทำตามกติกาของเราก็คือสั่งซื้อช่องทางนี้ช่องทางเดียวของแท้แน่นอนนะคะกดมาที่ดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยมและโทรออกย้ำนะคะคุณผู้ชมดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกย้ำนะคะว่าคุณเตรียมรับสายมีสายติดต่อกลับไปนะคะก็รีบแจ้งเลยนะคะว่าชื่อนามสกุลที่อยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญของเราส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมย้ำนะคะใครที่เห็นขึ้นมาหน้าจอแล้วดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจัน
อืม
หนึ่งเก้า สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ หรือว่า ไลน์ ก็คือ แอท ซินไบโอติก นะคะ ย้ำว่าโปรนี้คือมีเฉพาะในรายการนี้และที่สำคัญหน้าเว็บเกือบ หกพัน นะคะ
โอ้โห
แต่วันนี้ หก กล่องนี้จะทานคอร์ส คือเน็ตเน็ตจะบอกว่าคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สเห็นการเปลี่ยนแปลง
ทานได้นานไหม
ค่ะ
ทานได้ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง
อืม
หนึ่งเดือนครึ่ง
หกสัปดาห์ หนึ่ง กล่อง หนึ่งสัปดาห์
โอเค
ค่ะ
ย้ำนะคะ ดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน หนึ่งเก้า สี่เหลี่ยม กดโทรออกแล้วรีบรับสิทธิ์นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ในราคา สองพัน เหลือเฉลี่ยนะคะ กล่องละ สามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นเกือบ เรียกว่ากล่องเดียวเกือบพัน เหลือสามร้อยสามสิบสาม
เออ โอ้โ
นะคะ
ค่ะ
หนี่นะฮะท่านผู้ชมก็สนใจติดต่อไปได้เลยนะฮะ จัดส่งให้ฟรีด้วย วันนี้ขอบคุณคุณเนสนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ The People Show แล้วค่ะ เราสามคนนะคะ ลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ